เส้นสปาเกตตี้นะครับ ต้มเส้นสปาเกตตี้ก่อนนะครับ มาดูเส้นสปาเกตตี้ของเราครับ ตอนนี้เป็นไงบ้าง โอ้โห นิ่มแล้วครับ ดูซิว่านิ่มแค่ไหน จับดูนะครับ โอ้ยังเหนียวอยู่ แต่ก็น่าจะได้แล้วล่ะ ถ้าขืนทำมากไปกว่านี้อาจจะอืด อาจจะกลายเป็นเส้นอืดได้นะครับ จับจับดู พอเห็นว่ามันนิ่มก็ใช้ได้ หรือว่าใช้เตาไฟฟ้าก็ต้มไปสักประมาณ สิบห้านาที จากนั้นก็นี่ครับ เราจะนำมาน็อกน้ำนะครับ แล้วก็เอาขึ้น ใส่ชามไว้ก่อน นี่ครับ ทีนี้เราก็มาเจียวกระเทียมนะครับ อันนี้ก็เป็นมีกระเทียม มีพริกไทย มีรากผักชีนะครับ สามเกลอของเรานั่นเอง เราก็จะมาทำการทอดหมูก่อน นี่ครับหมูของเราหั่นเอาไว้ ใส่ไปเลยครับ พอดีเราไม่มีหมูสับนะครับ เราก็เลยเอาหมูชิ้นนี่แหละ ประยุกต์เอาตามใจชอบ ถ้าหมูสับมันอาจจะเข้ากันดีกว่า เอาละครับ ตอนนี้หมูเราก็สุกแล้วนะครับ เราจะใส่น้ำมันหอยไปสักหน่อย อืม เพื่อความเข้มข้น แล้วก็นี่ครับ เติมน้ำด้วย ประมาณนี้นะครับ นี่ ซอสมะเขือเทศ อืม เพื่อความเข้มข้น เบาไฟนิดนึงนะ เมื่อกี้เบอร์เจ็ด ลดให้เป็นเบอร์สี่ก่อน สิ่งที่สุกยากอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับ ฟักทอง เราก็หั่นเป็นเล็กๆไว้นะ มันสุกยากก็เอาลงไปก่อน นี่นะครับ เราก็จะ อบ อบฟักทองให้มันสุกสักแป๊บหนึ่งนะ เราพลาดไปแล้ว จริงๆเราควรจะ ลวกฟักทองให้มันสุกดีๆก่อน แต่ไม่เป็นไร ทำไปตอนนี้ก็น่าจะได้ มาดูกันครับ ว่าละ น่าจะโอเค ฟักทองเราน่าจะโอเคแล้ว ทีนี้เราก็จะใส่ ใส่เส้นลงไปเลย นี่ครับ โอ้ ปรากฏว่าน้ำแห้ง น้ำแห้ง แก้ไม่ยาก ใส่ไปอีกครับ เยอะๆ ใส่น้ำไปด้วย สปาเกตตี้ ผัก ผักอะไรอ่ะ สปาเกตตี้ผักรวม แล้วก็นี่ครับ พวกต้นหอมผักชี ใบตั้งโอ มะเขือเทศนะครับ ใส่เข้าไปเลย มีอะไรก็ใส่เข้าไป มีใบกะเพรานิดหน่อย <laughs> ใส่เข้าไป ใบกะเพรามันไม่น่าจะเข้านะ แต่ว่าลองดูครับ ลองชิมดูหน่อยครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ยาวเกิน ขาดอะไรรู้ไหมครับ ขาดนี่ครับ น้ำตาลปี๊บครับ น้ำอีกหน่อย น้ำแห้งเร็วมาก ใส่ลงไปอีกครับ ซอสหอยนางรม โอเค แล้วก็ นี่ครับ พริกไทย เส้นสปาเกตตี้เนี่ย ตอนเนี้ย กินไปเนี่ย มันก็ยังดุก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 เด้งเด้งอยู่เลยนะครับ มันยังไม่เละ ยังไม่ถึงกับเละ ก็ดีเหมือนกันนะครับ เหมือนว่าเส้นของสปาเกตตี้เนี่ย มัน มันคงตัวได้ดีกว่า ชิมดูหน่อยนะครับ อืม รสชาติกำลังดีเลยครับ โอ้โห อยากจะบอกว่ารสชาติเหมือน เหมือนไปกินที่ร้านตามห้างเลยครับเพื่อนๆ ไม่ได้โม้อันนี้ เดี๋ยวขอปิด ปิดไว้เพื่อให้เส้นเนี่ยมันอืดหน่อย เพื่อให้เส้นมันนิ่มกว่านี้สักหน่อย สัก สองนาทีแล้วกัน สองนาทีแล้วก็ปิดเตาได้เลย เรียบร้อยครับ ครบสองนาทีแล้ว เห็นไหมครับ กำลังดี ดูน้ำซอสสิครับ ประมาณนี้ โอเค ทุกอย่างก็สุกหมดแล้ว อร่อยมากครับ ทำตามได้เลย ปิดเตาได้ เยี่ยมครับ ทำตามกันได้เลยครับ สปาเกตตี้ผัดผักซอสมะเขือเทศ เออ ใส่จานเรียบร้อย น่ากินไหมครับ อร่อยมากครับ ขอบอก ดูดูเส้นครับ นี่ครับเส้น อื้อหือเส้นนุ่มมาก กำลังดีเลย